ก็กราบสวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกการตั้งค่านะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปมีวิดีโอให้ดูนะครับ ว่ามันล็อกหัวนะครับ และนี่ก็คือการตั้งค่าล็อกหัวนะครับ อันข้างบนก็เป็น100 200นะครับ อันข้างล่างก็จะเป็น8ไอ้นี่นะครับ ก็ดูตามได้เลยนะครับ บอกเลยว่าไม่ผิดพลาดแน่นอนนะครับ ล็อกหัว100%เลยนะครับ ครับ และเดี๋ยวผมและนี่ก็คือปุ่มไว้นั่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเริ่มต้นนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหน้าหมดเลยนะครับ นี่ก็ปรับให้เหมือนที่เลยนะ นี่ปรับแบบนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับ ที่อยากปรับนะ ส่วนท้ายก็ไอ้นี่นะครับอย่างแรกเนี่ยผมก็จะปรับเป็นสี่มุมมองนะครับ ผมเล่น 2 นิ้วนะทุกคน ปรับตามผมได้เลยนะครับ ปรับตามผมได้เลยสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนที่อยากปรับตามนะครับ ก็ปรับตามได้เลยนะครับ ส่วนเสียงเนี่ยให้เป็น100ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนนี้เนี่ยผมแนะนำให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยถ้าไม่เหมาะแต่หน้าน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนอยากตั้งเป็นภาษาอังกฤษก็ตั้งได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิดีโอนะครับ ก็วิดีโอนั่นแน่นอนนะครับ ไปดูวิดีโอกัน